สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้เก่งพาพี่ๆนะคะ มาพบกับรถอเนกประสงค์นะคะ เจ็ด ที่นั่งค่ะ นั่นคือ Ford Everest นั่นเองค่ะ วันนี้รุ่นที่เก่งนำมาค่ะ เป็น Ford Everest ค่ะ Titanium Plus นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นขับสี่ Bi-Turbo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่สีที่เก่งเลือกนำมาวันนี้ให้พี่ๆได้ชมกันเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่น Everest นั่นก็คือสีขาวมุกนั่นเองค่ะ ราคาจึงบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งพาพี่ๆนะคะมาดูนะคะ ด้วยสไตล์การตกแต่งวันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งค่ะสไตล์อเมริกันนั่นเอง ก่อนจะไปรับชมรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเก่งพาพี่ๆไปดูเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลยด้านบนค่ะ ตัวนี้ด้านบนฝากระโปรงนะคะ เป็นอะคริลิกค่ะ คำว่า Everest นั่นเอง เดิมๆแล้วค่ะ ตัวนี้เขาเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่วันนี้เราทำสีค่ะ ให้เขาเป็นสีดำเงานั่นเอง เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีขาวมุกนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้กระจังหน้าเดิมจากโรงงานเลย ตัวนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าเขานะคะ ก็จะเป็นสีเทา แล้วตัดขอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้ พร้อมกับโลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าต้องการแต่งสไตล์อเมริกันยังคงต้องการ ดี เอ็น เอ นะคะ ในส่วนของกลิ่นอายของเอ่อชุดแต่งนะคะ เดิมๆที่มาจากโรงงานนั่นเองค่ะแล้วที่เพิ่มเติมก็นี้เลยทำสีนะคะในส่วนของตัวชายกันชนนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับวันนี้ค่ะทำไฟนะคะ ตัดหมอกหน้านะคะ เป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อัปเกรดไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้ค่ะ อัปเกรดแบบเต็มระบบเลยค่ะ ทำครีบมาสแตงสามครีบค่ะ รวมถึงนะคะ วงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็วันนี้ลูกค้าเลือกดวงตาของน้องเขาเป็นสีฟ้าค่ะ เป็น Blue Eye นั่นเองนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งเก่งได้นะ ว่าต้องการสีลูกแก้วเป็นสีอะไรค่ะ แล้วก็ในส่วนของสเต็ปนะคะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะเดิมๆแล้วไฟ daytime มีมาอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้เราเพิ่มเติมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวให้ค่ะ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะที่ด้านข้างตัวรถนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะล้อค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะแม็กที่ลูกค้าเลือกค่ะเป็นแม็ก Fuel นะคะลาย brick นั่นเองนะคะสีของแม็กเขาค่ะเป็นสีดำเงาจับคู่กับยาง บี เอฟ ค่ะตัวนี้นะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะแล้วก็ลูกค้านะคะเลือกไม่ติดซุ้มล้อเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ดูล้อนะคะแบบล้นๆออกมาหน่อยๆสไตล์อเมริกันนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะจุดที่ตัดกับสีรถนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็เดิมๆแล้วของเขานะคะจะเป็นสีโครเมียมนั่นเองแต่ว่าวันนี้นะคะเราทำการค่ะทำสีนะคะครอบแก้มกระจกมองข้างรวมถึงมือจับทำสีเป็นสีดำด้านนะคะรวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยชายกันชนนั่นเองค่ะชายกันชนวันนี้ก็ทำสีเช่นกันนะคะเพื่อให้รับกับตัวจุดอื่นๆของตัวรถนะคะถัดมาค่ะด้านบนค่ะตัวนี้ก็ทำสีเช่นกันนะคะเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ด้านท้ายรถค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะด้านท้ายค่ะที่เก่งเพิ่มเติมนี้เลยเปลี่ยนไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้าย จี แอล ซี นั่นเองนะคะลูกค้าเลือกโคมสีสโมกนะคะรวมถึงนี่ด้วยไฟ แอล อี ดี สเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้เลยค่ะแล้วก็คาดท้ายค่ะวันนี้เราทำสีนะคะเป็นสีดำด้านนะคะเพิ่มความดุให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวชายกันชนท้ายค่ะชายกันชนท้ายนะคะก็ทำสีเช่นกันค่ะเป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็ ทำไฟตัดหมอกท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะแสงสว่างสว่างมองเห็นชัดแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการตกแต่งรอบคันสไตล์อเมริกันในวันนี้ค่ะหวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะภายในนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเขาเป็นเบาะหนังนะคะสีดำมาพร้อมกับจอค่ะขนาด แปด นิ้วระบบซิงค์สามค่ะเมนูภาษาไทยมาพร้อมกับตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ด้วยนะคะบอกเลยค่ะสนใจ Ford Everest หรือ Ford Ranger ทักหาเก่งกี้ไม่ให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนค่ะอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะทุกจุดรับประกันคุณภาพและความพึงพอใจค่ะอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะไร้กังวลเลยนะคะ เพราะในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆที่มากับตัวรถค่ะยังคงใช้งานได้ปกติทุกจุดเลยตัวนี้เก่งทดสอบแล้วนะคะอย่างไรค่ะเก่งฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Channel YouTube ของเก่งกี้ค่ะ Ford by เก่งกี้สามารถเข้าไปรับชมนะคะคลิปต่างๆได้นะคะรูปแบบการตกแต่งทั้ง Ford Everest และ Ford Ranger ที่ Playlist นะคะมีรูปแบบการตกแต่งมากมายเลยชอบรูปแบบไหนสามารถนำมาตกแต่งได้กับทุกรุ่นเลยค่ะ ยังไงแล้วชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้วค่ะโทรมาปรึกษานะคะปัญหาไฟแนนซ์หรือโปรโมชั่นได้ค่ะวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย